สวัสดีตอนกลางคืน อยู่กับ หนูไก่โต้ง <laughs> อยู่อย่างสบาย อยู่อย่างสบาย เห็นไหมว่าสบายขนาดไหนเนี่ย สบายขนาดไหน เอ๊ะ นอนก็มีฟางปูดูนี่นะมีฟางปูนอนในรัง โอ้ย ใส่พินก็อยู่ข้างในเนี่ย นอนสบาย นอนสบายไหมเนี่ย ดูสายพินดิ สายพิน นี่ก็จะสายพินอีกตัวหนึ่ง นอนสบายมาก นี่ สายพิน อ่ะครอบ ตึม เขามีชื่อด้วยนะ ไก่นี่มีชื่อด้วย ตัวนี้ชื่อสายพิน ตัวนี้ชื่อโต้ง ชื่อโต้ง <laughs> ไปไหนก็เดินตาม ไปไหนก็เดินตาม คนอยู่ไหนไก่อยู่นั่น ใช่ไหม <laughs> คนอยู่ไหนไก่อยู่นั่น มีบุญแค่ไหนเนี่ยมาอยู่เนี่ย อยู่อย่างสบาย ไก่ชนก็ไม่ได้ไปชนกับใคร <coughs> ไม่ได้ไปชนกับใคร อยู่อย่างสบาย <laughs> นอนก็นอนสบาย <laughs> เดินไปไหนก็เดินตาม กินดีอยู่ดี อยู่สบาย อยู่นานนะ ถูกเปล่า <laughs> นี่ครับเพื่อนๆ เอามาตัวเล็กๆเลย ตอนเอามาตัวแรกตัวตีดหนึ่ง เอามาทั้งหมด4ตัว เป็นหนุ่มแล้วเนี่ย ขัน ตอนเช้าก็ขัน ขันเสร็จก็วิ่งไปข้างล่าง หาอะไรกิน โต้ง โต้ง โต้งเอ้ย โต้งครับ <laughs> โต้งครับ หืม ร้องเพลง โอ้ เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจนะเออ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป <laughs> จบแล้วครับ เพลงเพราะๆ มอบให้กับเพื่อนๆ ทุกทุกคนได้รับฟังกันนะครับ วันนี้มาอัดคลิปกับน้องไก่โต้ง นะจ๊ะ หอมแก้มก่อน หอมแก้มเร็ว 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 หืม หืม โต้ง โต้งครับ <laughs> โต้งครับ โต้งเอ้ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ที่รักทุกทุกท่าน ไป ไป